เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ เรากลับมาดูแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 กันต่อเลยนะคะ ใน part ของปัญหา ซึ่งเราจะมาดูในข้อที่ 7 กันค่ะ อยู่ในหน้าที่ 107 นะคะ ในหนังสือฟิสิกส์ ม.4 เล่มที่ 1 ค่ะ เรามาอ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะ โจทย์ในข้อนี้นะคะ ได้บอกว่า จากรูปแสดงการเคลื่อนที่ของอนุภาค 1 ในแนวแกน x เป็นดังรูปค่ะ รูปนี้นะคะ เป็นรูปประกอบปัญหาข้อที่ 7โดยโจทย์นะคะ ก็ได้ให้แนวแกน x มา ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ และก็มีตำแหน่งต่างๆบนแกน x ซึ่งตรงนี้เป็น 0 แล้วก็ไล่ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ ทางซ้ายก็เป็น -1 -2 -3 -4 โดยตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของ A นะคะ ของจุด A ตำแหน่งนี้นะคะ ตรง -1 เป็นตำแหน่งของจุด C แล้วก็ตำแหน่งที่ x เท่ากับ 3 เมตร เป็นตำแหน่งของ B นั่นเองค่ะ โดยโจทย์ก็ได้บอกว่าอนุภาคนะคะ เริ่มเคลื่อนที่จากจุด A ไป B ใช้เวลา 3 วินาที ก็คือเคลื่อนที่จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ A ไป B ใช้เวลา 3 วินาที แล้วเคลื่อนที่ย้อนกลับค่ะ ย้อนกลับจากจุด B ไปหาจุด C ก็คือจากจุด B ไปหาจุด C ตรงนี้ค่ะ ซึ่งใช้เวลา 2 วินาที โจทย์ถามหาว่าอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ทั้งหมดมีค่าเท่าใดค่ะ โอเค หลักการในข้อนี้นะคะ ก็คือน้องต้องรู้ว่าอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยนั้นหาอย่างไรนั่นเอง ซึ่งถ้าหากเรารู้ว่าอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยหายังไงนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ก็จะทำให้เราสามารถตอบคำถามในข้อนี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พี่ขอทบทวนเกี่ยวกับอัตราเร็วเฉลี่ยให้น้องๆนะคะ นิดนึงค่ะ อัตราเร็วเฉลี่ย มีใครบอกพี่ได้ไหมคะว่าเป็นปริมาณอะไรเอ่ย ปริมาณเวกเตอร์หรือสเกลาคะ ค่ะ เป็นปริมาณสเกลานะคะ ซึ่งก็จะเป็นที่จะเป็นปริมาณที่มีแค่ขนาดถูกไหมคะ แล้วนิยามของตัวอัตราเร็วเฉลี่ยนะคะ ก็คืออะไรคะน้องๆ ก็คือระยะทางที่เคลื่อนที่ทั้งหมดถูกไหมคะ ในช่วงเวลาหนึ่งนั่นเอง ทันนะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าหากเราอยากรู้อัตราเร็วเฉลี่ย สัญลักษณ์ตัว v แบบนี้นะคะ VAV นะ ก็จะหาได้จากระยะทางที่เคลื่อนที่ทั้งหมด ถูกไหมคะ พี่ให้เป็น d นะคะ ส่วนด้วยช่วงเวลาหนึ่งก็คือให้เป็นเดลต้า t นั่นเอง ตรงนี้ทันนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการหาอัตราเร็วเฉลี่ย ถัดมาเราลองมาดูวิธีในการหาความเร็วเฉลี่ยกันค่ะ ความเร็วเฉลี่ยหายังไงนะคะ น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าความเร็วเฉลี่ยนิยามเป็นยังไงนะคะ ก็ความเร็วเฉลี่ยนะคะ เป็นปริมาณอะไรเอ่ย เป็นปริมาณเวกเตอร์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่ความเร็วเฉลี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์แสดงว่าเป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง ถูกไหม ทีนี้เราลองมาดูซิว่านิยามของความเร็วเฉลี่ยคืออะไรนะคะ นิยามของความเร็วเฉลี่ยก็คือการกระจัดถูกไหมคะ การกระจัด ในช่วงเวลาที่เคลื่อนที่นั่นเอง ถูกไหมคะ ความเร็วเฉลี่ยคือการกระจัดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีการเคลื่อนที่นะคะ โอเคนะ ทีนี้เรามาดูสูตรของความเร็วกันนิดนึงค่ะ สูตรของความเร็วก็คือ VAV ถูกไหมคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเวกเตอร์ไปนิดนึงนะคะ จะเท่ากับการกระจัดนะคะ พี่ให้เป็นเดลต้า x นั่นเอง ส่วนด้วยช่วงเวลานะคะ ก็คือเดลต้า t ค่ะ ตรงนี้ทันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ในตอนนี้นะคะ เรารู้ทั้งวิธีในการหาอัตราเร็วเฉลี่ย และความเร็วเฉลี่ยแล้วนะคะ ถัดมาเราก็จะมาเริ่มหากันเลยค่ะ โดยเรามาดูจากอัตราเร็วเฉลี่ยกันก่อนเลยนะคะ เนื่องจากว่าอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยหาได้จากอะไรคะน้องๆ d ส่วนเดลต้า t ถูกไหม หาได้จาก d ส่วนเดลต้า t ก็คือระยะทางที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดหารด้วยช่วงเวลาที่มีการเคลื่อนที่นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้อัตราเร็วเฉลี่ย เราต้องหาระยะทางมาก่อน แล้วก็หาช่วงเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็มาพิจารณาจากรูปนะคะ ก็โจทย์เนี่ยได้บอกว่า อนุภาคอันนี้นะคะ เคลื่อนที่จาก A ไป B ใช้เวลา 3 วินาที แล้วก็ย้อนกลับนะคะ จาก B ไป C เนี่ยใช้เวลา 2 วินาที ถามว่าข้อมูลตรงนี้ช่วยให้เราหาระยะทางที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมด และเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดได้ไหมคะ ก็หาได้นั่นเองนะคะ โดยเราลองพิจารณาระยะก่อนค่ะ พี่อยากรู้ว่าระยะ D เท่ากับเท่าไหร่นะคะ น้องๆก็จะเห็นว่าถ้าเราอยากรู้ระยะทางที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดเนี่ย ก็คือจาก A ไป C เลยถูกไหมคะ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยหยุดที่ C จุด A ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น ส่วน C ตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายถูกไหมคะ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าระยะเป็นเท่าไหร่น้องก็แค่คิดยังไงคะ ก็แค่หาระยะ AB แล้วบวกด้วยระยะ BC ถูกไหมคะ น้องก็จะได้ระยะทางทั้งหมดนั่นเอง ทันนะ น้องต้องเอาระยะ AB บวกกับระยะ BC นั่นเองค่ะ ตรงนี้ทันนะคะ โอเค แล้วน้องลองบอกพี่ดูนะคะว่าระยะ AB เป็นเท่าไหร่เอ่ย ระยะ AB น้องจะเห็นว่าจาก A ถึง B เนี่ย เราก็ดูจากอะไรคะ ดูจากแนวแกน x ที่โจทย์ได้ให้มานั่นเองค่ะ น้องจะเห็นว่าถ้าเราอยากรู้ระยะนี้น้องก็ต้องรู้ความยาวของเส้นนี้ถูกไหมคะ ซึ่งเรารู้ว่าตรงตำแหน่งนี้คือ0ถูกไหม ตำแหน่งนี้เป็น0ถ้าหากตำแหน่งนี้เป็น0เราจะลองพิจารณาในช่วงนี้ค่ะ พิจารณาทีละช่วงนะคะ ถ้าตรงนี้เป็น0ถูกไหม แล้วพี่อยากรู้ว่าช่วงนี้ยาวเท่าไหร่ ไหนน้องๆลองบอกพี่ซิว่าเป็นเท่าไหร่ ก็ต้องเป็น4เมตรถูกไหมคะ ระยะตรงนี้เนี่ยช่วงนี้เป็น4เมตร เพราะว่าตรงนี้เป็น0ถึง-4ถูกไหม แต่ละช่องก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ1เมตรนั่นเอง ซึ่งอันนี้เราสนใจแค่ระยะ เราไม่ได้สนใจเครื่องหมายอะไร เราแค่อยากรู้ว่าความยาวตรงช่วงนี้เป็นเท่าไหร่เท่านั้นนะคะ เราก็เลยบอกได้เลยว่าเป็น4เมตรนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ จากจุด0ไป B เนี่ย ถามว่าระยะนี้เป็นเท่าไหร่คะน้องๆ จาก0ไป B น้องก็จะเห็นว่า1ช่วงคิดเป็นเท่าไหร่คะ1เมตร2เมตร3เมตร ถูกไหมคะ ก็ต้องเป็น3เมตรนั่นเอง ทันนะ เผื่อใครไม่ทันขออีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คืออยากรู้ว่าจาก A ไป B คือเท่าไหร่เนี่ย พี่ก็พิจารณาจากเส้นตรงนี้นะคะ ก็คือแนวแกน x โดยพิจารณาจุด0แล้วน้องจะเห็นว่าจากจุด0ไปยัง A เนี่ย ช่วงตรงนี้เนี่ย ก็หาได้จากแนวแกน x ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็มี1ช่วงก็คิดเป็น1เมตร ก็เป็น1เมตร2เมตร3เมตร4เมตรนั่นเอง โอเคนะ แต่ว่าถ้าจาก0ไปยัง B เนี่ย น้องก็จะเห็นว่ามีกี่ช่วงคะ3ช่วงถูกไหม มี1เมตร2เมตร3เมตร ถูกไหมคะ จึงเป็น3เมตร เพราะฉะนั้นเราจึงบอกได้แล้วนั่นเองค่ะว่าระยะ AB เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็ต้องเท่ากับช่วงนี้บวกกับช่วงนี้ถูกไหมคะ เพราะเราต้องการทั้งหมดนี้ จึงได้ว่าระยะ AB นะคะ เท่ากับ 7 เมตรนั่นเอง ทันนะคะ แล้วก็บวกด้วยระยะ BC ค่ะ ซึ่งระยะ BC ก็ใช้หลักการคิดเดียวกันนะคะ น้องก็จะเห็นว่าถ้าเราอยากรู้ BC ใช่ไหม พี่ก็จะพิจารณาจาก0ตรงนี้ก่อนเหมือนเดิมค่ะ แล้วจาก0ถึง B ถามว่าเป็นเท่าไหร่คะ ก็เป็น 3 เมตรเหมือนเดิมถูกไหมคะ แล้วจาก0ถึง C ล่ะคะ น้องก็จะเห็นว่ามีแค่1ช่วงถูกไหม มาถึงแค่-1มี1ช่วงก็ต้องเป็น1เมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่าระยะ BC นะคะ จะเท่ากับ 4 เมตรนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ และเมื่อเราได้ว่าระยะ AB คือ 7 เมตร ระยะ BC คือ 4 เมตร เราจึงรู้ค่า D นั่นเอง โอเคนะ งั้นเดี๋ยวพี่ขอนำไปแทนในสูตรเลยนะคะ ก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยนะคะ หรือ VAV นะคะ จะเท่ากับ D ส่วนเดลต้า T ถูกไหม ซึ่ง D เมื่อกี้เรารู้แล้วนะคะว่าเป็น 7 เมตร บวกกับ 4 เมตรนั่นเอง เกิดจากระยะ AB บวกด้วยระยะ BC ค่ะ แล้วก็หารด้วยเดลต้า T เดลต้า T เป็นเท่าไหร่ล่ะ น้องก็ย้อนกลับไปดูโจทย์นะคะ โจทย์เนี่ยได้บอกมาว่าจาก A ถึง B ใช้เวลาไป 3 วินาที แล้วก็ย้อนกลับใช่ไหมคะ โดยจาก B ไป C ใช้เวลา 2 วินาที เราก็แค่คิดเวลาทั้งหมดเลยนั่นเองค่ะ ทันนะ เราก็แค่คิดเวลาทั้งหมดเลย ซึ่งเวลาทั้งหมดเนี่ยแน่นอนค่ะ เวลาทั้งหมดในการเคลื่อนที่เนี่ย ก็คือต้องคิดจาก A ไป C เลยถูกไหม ก็ต้องเป็น3บวก2เลยนั่นเองค่ะ ทันนะคะ ค่านี้จะเป็นเวลาทั้งหมดของเรานะ แล้วน้องก็นำไปแทนค่ะ ก็คือ3บวก2พี่ใส่หน่วยเป็น s ก็คือวินาทีนะคะ ทีนี้น้องก็จะได้เป็น 11 เมตร ส่วนด้วย 5 วินาทีใช่ไหมคะ คิดเลขออกมาจะได้เป็น 2.2 เมตรต่อวินาทีนั่นเอง ทันนะ ในตอนนี้เราก็สามารถที่จะหาอัตราเร็วเฉลี่ยได้แล้วนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เรามาดูวิธีในการหาความเร็วเฉลี่ยนะคะ ความเร็วเฉลี่ยหรือ VAV นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเวกเตอร์ หายังไงนะคะ ก็คือหาจากการกระจัดถูกไหมคะ ส่วนด้วยเวลาทั้งหมด ซึ่งการกระจัดเนี่ยก็หาไม่ยากเลยค่ะ ก็คือน้องก็ย้อนไปดูรูปนะคะ การกระจัดเนี่ยเทคนิคที่พี่มักจะแนะนำเสมอคือให้น้องดูจากรูป แล้วให้น้องลากเส้นค่ะ ลากเส้นจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย ทันนะ ในเมื่อเรารู้ว่าจุด A คือจุดเริ่มต้น จุด C คือจุดสุดท้ายถูกไหมคะ การกระจัดเราก็จะหาโดยการลากเส้นจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ทันนะ แล้วก็ลูกศรก็ชี้ไปทางจุดสุดท้ายนั่นเอง เราจะได้ว่าเส้นสีเขียวเส้นนี้คือเส้นของการกระจัดค่ะ จากนั้นนะคะ น้องก็แค่หาขนาดการกระจัดออกมาค่ะ ว่าเป็นเท่าไหร่ น้องก็จะเห็นว่าการกระจัดอันนี้นะคะ อยู่ในช่วงไหนเอ่ย ช่วงที่เป็น-4ถึง-1ถูกไหม ทันนะ เป็น-4ถึง-1จริงๆเนี่ยน้องก็สามารถหาขนาดได้จากความยาวเส้นนี้ได้เลย ทันไหม น้องสามารถหาขนาดได้จากความยาวเส้นนี้ได้เลย แต่ว่าที่พี่จะใช้คิดในข้อนี้นะคะ การหาการกระจัดของพี่คือพี่จะคิดจาก เดลต้า x เท่ากับ xf ลบ xi นั่นเอง ก็คือตำแหน่งสุดท้ายลบตำแหน่งเริ่มต้น ที่พี่จะคิดแบบนี้นะคะ เนื่องมาจากว่าในข้อนี้เนี่ยได้ระบุตำแหน่งของจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายมาให้ชัดเจนแล้ว ซึ่งอยู่บนแนวแกน x น้องก็แค่นำมาลบกันได้เลยนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าไม่ชัดเจนเนี่ย น้องก็อาจจะดูจากขนาดของเส้น แล้วค่อยพิจารณาทิศทางก็ได้ค่ะ ทันนะ ก็คือทำได้หลายรูปแบบนั่นเอง แต่ในข้อนี้น้องจะเห็นว่า พอเราลากเส้นปุ๊บเนี่ย น้องก็จะเห็นว่าจริงๆมันก็อยู่บนแนวแกน x อยู่แล้ว น้องก็แค่นำ xf ลบ xi ซึ่ง xf ก็คือ -1 xi ก็คือ -4 ถูกไหมคะ xf คือ -1 xi คือ -4 น้องก็แค่นำไปแทนค่าค่ะ เราก็จะได้เป็น xf คือ -1 เมตร ถูกไหมคะ ลบด้วย xi คือ -4 เมตร แล้วก็หารด้วยช่วงเวลาทั้งหมด ซึ่งแน่นอนค่ะ ช่วงเวลาทั้งหมดเนี่ย เราจะคิดแบบไหนล่ะ ใช่แบบเอามาลบกันไหม ก็ไม่ใช่ ช่วงเวลาทั้งหมดตรงนี้ก็ต้องเป็นช่วงเวลาการเคลื่อนที่แบบนี้ค่ะ ช่วงเวลาที่ใช้เคลื่อนที่แบบนี้ ถึงจะถือเป็นช่วงเวลาที่ใช้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ใช้ทั้งหมดเนี่ย จึงเป็นค่าเดียวกับการคิดอัตราเร็วเฉลี่ยนั่นเอง ก็คือ 3 วินาทีบวก 2 วินาที ก็คือ 5 เมตรนะคะ ขอไปค่ะ ก็คือ 5 วินาทีนะคะ น้องก็นำ 3 วินาทีบวก 2 วินาทีนะ ก็จะได้เป็น -1 ลบด้วย -4 ก็กลายเป็นอะไรคะ ลบเจอลบเป็นบวก ถูกไหม ก็จะได้เป็น 4 ลบ 1 ก็คือ 3 เมตรนั่นเอง หารด้วย 5 วินาที คิดออกมานะคะ จะได้เป็นบวก 0.6 เมตรต่อวินาทีนั่นเอง ย้ำนะ ด้วยความที่ความเร็วเฉลี่ยเป็นปริมาณอะไรคะ ปริมาณ เวกเตอร์ถูกไหม เป็นปริมาณเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าต้องมีอะไรด้วยคะ มีทิศทางด้วยนั่นเอง ซึ่งน้องจะเห็นว่าเราคิดออกมาเนี่ยเป็นบวกอยู่แล้ว ถูกไหม น้องจะเห็นว่าอันนี้แหละคือข้อดีของการที่เราใช้ delta x เท่ากับ xf ลบ xi พอเราคิดตามเครื่องหมายใส่เครื่องหมายลงไป ก็จะสามารถบอกเราได้ว่าทิศทางเป็นยังไงจากการที่เราคำนวณได้นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นบวกก็คือมีทิศไปทางขวา ถูกไหมคะ แต่ถ้าหากว่าน้องจะใช้วิธีนี้ก็คือหาขนาดของเส้นแล้วค่อยคิดทิศทางตามมาทีหลังก็ได้ โดยดูจากทิศทางที่เราลากเส้นของการกระจัดก็คือเราลากเป็นยังไงคะ เราลากไปทางนี้อยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นทิศทางก็ต้องไปทางนี้อยู่แล้ว ก็ได้เหมือนกันนั่นเอง โอเคนะคะ ตรงนี้เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบทั้งหมดสำหรับข้อนี้แล้วค่ะ ก็มาเขียนสรุปนิดนึงนะคะ เราก็จะตอบว่าอัตราเร็วเฉลี่ย คือ 2.2 เมตรต่อวินาที และความเร็วเฉลี่ย คือ บวก 0.6 เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ โดยบวกตรงนี้ก็บ่งบอกเครื่องหมายอยู่แล้วนะคะ หรือน้องวงเล็บไว้ก็ได้ค่ะว่ามีทิศไปทางขวา โอเคนะคะ หรือน้องจะเขียนแค่ 0.6 เมตรต่อวินาที แล้วก็วงเล็บว่าทิศไปทางขวาก็ได้นะคะ โอเค งั้นก่อนไปข้อถัดไปเรามาสรุปข้อนี้กันนิดนึงค่ะ ข้อนี้นะคะ โจทย์ได้ให้รูปแสดงการเคลื่อนที่ของอนุภาค 1 ในแนวแกน x มานะคะ ก็คือรูปนี้ แล้วก็ได้ให้ตำแหน่งของจุด A B C มา แล้วก็ได้บอกว่าอนุภาคเคลื่อนที่จาก A ไป B ใช้เวลา 3 วินาที เคลื่อนที่จาก B ไป C นะคะ ก็คือย้อนกลับมาเนี่ย ใช้เวลา 2 วินาที แล้วให้เราหาอัตราเร็วเฉลี่ย แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยค่ะ พี่ก็ได้ทบทวนวิธีในการหาอัตราเร็วเฉลี่ยให้กับน้องๆนะคะ ก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะคิดเนี่ยก็คิดแค่ขนาด แล้วก็นิยามของอัตราเร็วเฉลี่ยนะคะ ก็คือระยะทางที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมด หารด้วยช่วงเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดนั่นเอง เพราะฉะนั้นสูตรก็คือระยะทางทั้งหมดหารด้วยช่วงเวลาทั้งหมดนั่นเองค่ะ ส่วนความเร็วเฉลี่ยนะคะ ก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าความเร็วเฉลี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ จะมีทั้งขนาดและทิศทาง และการที่เราจะคิดได้เราก็ต้องรู้นิยาม ซึ่งนิยามของความเร็วเฉลี่ยก็จะต่างออกไปจากอัตราเร็วเฉลี่ย นั่นคือการกระจัดในช่วงเวลาที่มีการเคลื่อนที่ทั้งหมดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ สูตรในการหาความเร็วเฉลี่ยจึงหาจากการกระจัดส่วนด้วยช่วงเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่นั่นเอง จากนั้นนะคะ พี่ก็จะเริ่มหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ย โดยเรามาดูอัตราเร็วเฉลี่ยก่อนค่ะ เราต้องคิดจากระยะทางทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมดใช่ไหม พี่ก็ย้อนกลับไปดูที่รูปค่ะ เราอยากรู้ระยะทางทั้งหมด ก็ต้องเป็นระยะทางจาก A ไป B แล้วก็ B ไป C มารวมกัน น้องก็แค่คิดทีละช่วง เราก็ดูจากระยะ A ไป B ก่อน โดยใช้0เป็นจุดอ้างอิง น้องก็จะรู้ว่าจาก A ไปถึง0เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่คะ 4 เมตร โดยเราดูจากกราฟหรือแนวแกน x ตรงนี้นั่นเอง ของ B ก็เช่นกันค่ะ น้องก็แค่ดูจาก0ไป B นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น 3 เมตร ถูกไหมคะ แล้วน้องก็แค่ นำ 4 เมตรมาบวก 3 เมตร ก็จะได้ระยะ AB นั่นเองว่าเป็นเท่าไหร่คะ 7 เมตร และ BC นะคะ ก็คิดเหมือนกันค่ะ ก็คือดูทีละช่วงไปนะคะ แล้วก็นำมาบวกกัน ก็จะได้ 4 เมตร ถัดมาสำหรับเวลาทั้งหมดนะคะ เราก็ต้องคิดจากเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดถูกไหม เราก็รู้ว่าจาก A ไป B คือ 3 วินาที B ไป C คือ 2 วินาที เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดจาก A ไป C เลยเนี่ย คือ 3 วินาทีบวก 2 วินาทีค่ะ และน้องก็แค่นำทั้งหมดมาแทนค่าตรงนี้นะคะ คิดเลขออกมาจะได้อัตราเร็วเฉลี่ยเป็น 2.2 เมตรต่อวินาทีค่ะ ถัดมานะคะ ความเร็วเฉลี่ยหายังไง น้องก็หาการกระจัดออกมาก่อน โดยการหาการกระจัดเนี่ย เทคนิคที่พี่มักจะแนะนำคือให้น้องลองลากเส้นการกระจัดขึ้นมาก่อน หรือลากเวกเตอร์การกระจัดขึ้นมา จากนั้นเราจะหาการกระจัดได้2แบบ แบบแรกคือถ้าหากเรารู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะคะ น้องแค่นำจุดสุดท้ายลบจุดเริ่มต้นได้เลยนะ โอเคนะ นำตำแหน่งมาลบกันได้เลย แต่ถ้าหากว่า กรณีนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยมันดูใช้ยาก น้องก็แค่หาขนาดของเส้นของการกระจัดนั้นนะคะ ดูว่าเส้นนั้นเนี่ยมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ แล้วค่อยคิดทิศทางทีหลังตามเส้นที่เราลากตามลูกศรที่เราลากนั่นเอง โอเคนะ ซึ่งถ้าเราย้อนมาดูที่รูปนะคะ เรารู้ว่า A คือจุดเริ่มต้น B คือจุดสุดท้าย น้องก็ลากเส้นค่ะ ได้เส้นสีเขียวตรงนี้นะคะ คือเส้นของการกระจัด เวกเตอร์การกระจัดถูกไหม ได้เวกเตอร์การกระจัดมา แล้วน้องจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย มันอยู่บนแกน x อยู่แล้วนะคะ ซึ่งทำให้เราคิดตำแหน่งง่าย โจทย์ก็ได้บอกตำแหน่งของจุดเริ่มต้นและตำแหน่งจุดสุดท้ายมาแล้ว น้องก็นำ xf ลบ xi ได้เลย ซึ่ง xf จุดสุดท้ายคือ -1 xi จุดสุดท้ายก็คือ -4 ใช่ไหมคะ น้องก็แค่นำมาแทนค่าค่ะ แล้วเวลาทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงเป็นเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมด ก็คือ 3 วินาทีบวก 2 วินาทีเหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายใช่ไหมคะ เวลาเราคิดการกระจัดเนี่ย เพราะเป็นปริมาณเวกเตอร์ก็ต้องมีเครื่องหมายด้วย คิดออกมานะคะ สุดท้ายจะได้เป็นบวก 0.6 เมตรต่อวินาทีค่ะ ซึ่งเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็บ่งบอกทิศทางให้กับเรานั่นเองค่ะ ว่าความเร็วเนี่ยมีทิศทางไปทางขวานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงตอบได้แล้วค่ะว่าข้อนี้นะคะก็คือ อัตราเร็วเฉลี่ยคือ 2.2 เมตรต่อวินาที และความเร็วเฉลี่ยนะคะก็คือบวก 0.6 เมตรต่อวินาทีนั่นเอง โดยบวกตรงนี้ก็คือเป็นการบ่งบอกว่าความเร็วนี้มีทิศไปทางขวานั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้